ได้เวลาตอบโต้แบบเด็ดขาด ในช่วงเวลานี้โลกจับตามองสถานการณ์ชายแดนที่เต็มไปด้วยความตึงเครียด หลังมีรายงานการพบการวางทุ่นระเบิด PMN-2 ซึ่งเป็นชนิดที่อันตรายอย่างมาก การเคลื่อนไหวครั้งนี้ทำให้ฝ่ายทหารไทยต้องเร่งตอบสนองอย่างฉับไว และเตรียมแผนแก้ไขอย่างจริงจัง เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดความสูญเสียต่อชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน ทุ่นระเบิด PMN-2 ถือเป็นหนึ่งในอาวุธที่ถูกออกแบบมาเพื่อสร้างความเสียหายต่อกำลังพลโดยเฉพาะ มีขนาดเล็กแต่พลังทำลายสูงการตรวจพบว่ามีการใช้ทุ่นชนิดนี้บริเวณชายแดนทำให้หน่วยงานความมั่นคงต้องเร่งประสานงานกันอย่างเข้มงวด ทั้งกองทัพบกหน่วยเก็บกู้วัตถุระเบิดและเจ้าหน้าที่ในพื้นที่ต้องร่วมมือกันอย่างใกล้ชิด การตอบโต้ของไทยในครั้งนี้ไม่ใช่แค่การใช้กำลัง แต่เป็นการแสดงศักยภาพด้านเทคโนโลยีและการข่าวอย่างเต็มรูปแบบ เครื่องบินลาดตระเวนไร้คนขับถูกนำขึ้นบินเพื่อสำรวจพื้นที่ต้องสงสัย ระบบเรดาร์และภาพถ่ายดาวเทียมถูกนำมาใช้ร่วมกับฐานข้อมูลเดิม เพื่อระบุจุดที่คาดว่ามีการฝังทุ่นระเบิดไว้ จากนั้นทีมเก็บกู้ก็เข้าไปทำงานด้วยความระมัดระวังสูงสุด ในอีกด้านหนึ่งผู้นำทางการเมืองก็ออกมาแสดงจุดยืนอย่างชัดเจนว่า ประเทศไทยจะไม่ยอมให้ใครละเมิดอธิปไตย และจะดำเนินการทุกวิถีทางเพื่อปกป้องประชาชนของตนเอง การประชุมฉุกเฉินถูกจัดขึ้นเพื่อกำหนดท่าทีและแนวทางการเจรจากับประเทศเพื่อนบ้าน รวมถึงการเรียกร้องให้มีการสอบสวนอย่างโปร่งใสในกรณีการพบทุ่นระเบิด PMN-2 สื่อมวลชนทั้งในและต่างประเทศต่างรายงานข่าวนี้อย่างต่อเนื่อง ภาพเครื่องบินรบที่บินอยู่เหนือแนวชายแดน และเสียงปืนใหญ่ที่ดังขึ้นระหว่างการฝึกซ้อม ได้สร้างแรงสั่นสะเทือนให้กับประชาชนไม่น้อย แต่ในขณะเดียวกันก็เป็นการส่งสัญญาณให้เห็นว่ากองทัพไทยพร้อมป้องกันทุกสถานการณ์ การแก้ปัญหาทุ่นระเบิดไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะต้องอาศัยทั้งเทคนิคและความอดทน เจ้าหน้าที่ต้องใช้เครื่องตรวจโลหะเดินสำรวจทีละเมตรในพื้นที่ที่เต็มไปด้วยโคลนและพืชปกคลุม บางจุดต้องใช้โดรนบินสำรวจเพื่อเก็บภาพความร้อนหรือคลื่นแม่เหล็ก เพื่อระบุจุดที่อาจซ่อนทุ่นระเบิดอยู่ การทำงานทุกขั้นตอนเต็มไปด้วยความเสี่ยง เพราะเพียงแค่แรงกดเล็กน้อยก็อาจทำให้เกิดการระเบิดได้ ภารกิจนี้ไม่ได้มีเพียงแค่การเก็บกู้ แต่ยังรวมถึงการให้ความรู้กับชาวบ้านในพื้นที่ ชี้แจงวิธีระมัดระวังและการรายงานเมื่อพบวัตถุต้องสงสัย เพื่อป้องกันเหตุไม่คาดคิดในหลายหมู่บ้านหน่วยงานได้ติดตั้งป้ายเตือน เขตอันตรายพื้นที่ต้องสงสัยมีทุ่นระเบิด เพื่อให้ประชาชนรับรู้และหลีกเลี่ยง สถานการณ์ครั้งนี้เป็นการทดสอบความพร้อมของไทยในทุกด้าน ทั้งด้านความมั่นคงการประสานงานระหว่างประเทศและการใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ในการสอดแนมและเก็บกู้ การตอบโต้แบบเด็ดขาดไม่จำเป็นต้องหมายถึงการใช้อาวุธเสมอไป แต่เป็นการแสดงพลังและความสามารถในการป้องกันประเทศอย่างมีชั้นเชิง ในท้ายที่สุดสิ่งที่คนไทยทุกคนต้องการคือความสงบสุขและความมั่นคงของชาติ การปกป้องชายแดนไม่ใช่เพียงหน้าที่ของทหาร แต่เป็นภารกิจของทุกภาคส่วนที่ต้องร่วมมือกัน เพื่อให้ผืนแผ่นดินไทยปลอดภัยจากภัยคุกคามทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นทุ่นระเบิดหรือการบุกรุกใดๆ เสียงของระเบิดที่เคยดังขึ้นในอดีตจะต้องไม่กลับมาอีก ความมุ่งมั่นของเจ้าหน้าที่ทุกนายคือการทำให้แผ่นดินไทยปลอดภัย ปราศจากอาวุธสังหารที่ไร้มนุษยธรรม และนี่คือเวลาที่ประเทศไทยจะตอบโต้ทุกการท้าทายด้วยความเด็ดขาด มั่นคง และเต็มไปด้วยศักดิ์ศรีแห่งชาติอย่างแท้จริง